คือถ้ายิงตัวนั้นละ50คุณผู้ชมแบบไม่มีเกาะนะคือ damage 1แล้วก็ระยะไอ้แม่นยำ2ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองแบบมีเกาะมาคุณผู้ชมสำหรับปกติถ้าเกิดเป็น44เวลาเจอก็จะมีเกาะ2กับเกาะ3ชมลองเกาะ2มั่ง
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมีผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับมีตู้ปืนใหม่เข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับกับการรอคอยแสนนานคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาแล้วตู้ปืนใหม่เราก็จะมาสุ่มตู้ปืนใหม่ด้วยกันนะคุณผู้ชมก็ไปดูกันเลย นี่คุณผู้ชมว่าตู้ปืนใหม่ก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้คุณผู้ชมก็เป็น damage 1แม่นยำ2คุณผู้ชมลดความเร็วในการ reload ก็ ถือว่า stat ดีคุณผู้ชมถ้าเกิดใครไม่มีตัวอัตรายิงตัวนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าปกติปืนตัวนี้เป็นปืนที่แรงอยู่แล้วซึ่งเพิ่ม damage เข้าไปอีกก็คือจะแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเพราะฉะนั้น มันจะช่วยในการยิงระยะไกลคุณผู้ชมด้วยว่าจะทำให้แม่นยำขึ้นนะครับคุณผู้ชมผมว่าเป็นปืนที่ดีนะ damage ดีและอย่างมันมีปืนอื่นด้วยคุณผู้ชม ก็จะมาส่งคุณผู้ชมว่ามีอย่างอื่นที่น่าสนใจไหม เหมือนจะมีตัวเดียวที่น่าสนใจคุณผู้ชมว่านอกนั้นปืนอื่นจะเป็นปืนที่ไม่ค่อยดีเหมือนคุณผู้ชมเพราะผมมีแล้วแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีก็ น่าจะเป็นของดีคุณผู้ชมเหมือนทั้งตู้มีของดีที่ผมอยากได้อยู่แค่อย่างเดียวเลย โอเคคุณผู้ชมเราจะมาสุ่มกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะได้ไหมผมมี48ใบคุณผู้ชมครับดองไว้นานมากคือ รอปืนเดียวพอคุณผู้ชมถ้า48ใบไม่ออกก็ ไม่ต้องพูดเลยคุณผู้ชม48ใบไม่ออกถ้าตีเป็นเงินจริงใบละ60เพชรนี่ก็48ใบนี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห หลายคุณผู้ชมครับหลายเพชรมากคุณผู้ชมครับคือบอกเลยว่า ถ้า48ใบไม่ออกนี่คือแบบโคตรสุดอะจริงๆ จังหวะนี้มันต้องออกตั้งแต่ใบแรกแล้วยังไง ออกมาเป็นวันเดียวคุณผู้ชม ว่าออกมา24ชั่วโมง2อัน ไม่แดงยิงไม่แรงโอ้ไม่แรงอะไรอะ ปืนไม่แดงไม่มีแรงยิงโอ้ยขนาดนั้นเชียว จัดไปคุณผู้ชมจังหวะนี้สีทองไม่ออกเลยไม่มีสีทองเลยอะ โอ้โหเฮ้ยมีถาวรแต่ว่าเป็นของซ้ำคุณผู้ชม24ชั่วโมงรัวๆใจเย็นจังหวะนี้มันต้อง48ใบนะ โอ้โหไม่มีสีทองเลย เฮ้ย พูดเป็นเล่น48ใบไม่ออกเลยจริงๆดิ ออกได้24ชั่วโมง2ครั้งแล้วผู้ชมคือแบบ อะไรครับนี่ ตอนนี้50ใบนะไม่ใช่48ใบนะ อะไรเนี่ย เกินไป50ใบ คือแบบ สีทองได้แล้ว50ใบนะโอ้โห โอ้โห50ใบคุณผู้ชม ไม่ออก ใบสุดท้ายต้องออกแล้ว เฮ้ย50ใบไม่ออกคุณผู้ชมครับโอ้โหเกินแต่ว่าก็ได้มาคุณผู้ชมครับแต่ว่า50ใบไม่ออกผม โอ้โหเกินไปคุณผู้ชม เกินจริงๆผมมีตัว damage ไม่เอ้ามีตัว damage ไม่ยาวอ๋อ stat คล้ายๆตัวสีม่วงคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะดีกว่าว่ามันไอตัวนี้จะเป็น damage 1แล้วก็แม่นยำ1ใช่แต่ตัวเนี้ยจะเป็น damage 1แต่ว่าแม่นยำ2คุณผู้ชมก็คือจะเพิ่มอัตราการแม่นยำขึ้นไปอีกคุณผู้ชมครับก็ ถือว่า stat ดีคุณผู้ชมและอย่างมันถือได้ด้วยมั้ยเนี่ย สามารถถือในห้องรอได้คุณผู้ชมก็มีความสวยงามคุณผู้ชมมีไฟลุกที่ตัวคุณผู้ชม เรื่อง damage นี่ไม่ต้องพูดถึงผมว่าน่าจะแรงมากคุณผู้ชมครับเราก็ แต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆขึ้นอย่างนี้ทำไมหรือมีอะไรอัปเดตได้เหรอ น่าจะยังคุณผู้ชมไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตได้นะ หรือเปล่า หรือปืนไหนถึงเกณฑ์อัปเดตได้แล้ว ฮือ ไม่มีคุณผู้ชมไม่มีปืนไหนอัปเดตได้ อันนี้ขาด2หินแล้วมันไม่มีหินให้ซื้อคุณผู้ชมมันเลื่อนขั้นไม่ได้เห็นปะ หินมันไม่มีให้ซื้อผมอยากอัพให้เต็มไปเฉยคุณผู้ชมครับแต่ว่า ไม่มีหินให้ซื้อก็50ใบคุณผู้ชมไม่ออกคุณผู้ชมครับคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือแบบ สุ่มไป50ใบไม่ออก เกินคือแบบ ดูดิ56ครั้งคุณผู้ชมไม่ออกเฮ้ยคือแบบ เกินไปปะเนี่ยคือแบบอะไรครับนี่ไม่ออกเลยครับ50ใบ แต่ว่าเป็นปืนที่น่าจะดีคุณผู้ชมเรื่อง damage นี่เราไปดูที่โซนเนี่ย มีโซนสร้างบ้านนะคุณผู้ชมแต่ผมขอไม่รีวิวนะเพราะผม ไม่รู้ว่าเล่นยังไงคุณผู้ชมผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ ไปดูปืนกันดีกว่าคุณผู้ชมว่า damage ดีไหม แต่ปกติผมชอบตัวเนี้ยแต่ว่าชอบเป็นตัวอัตรายิงนะเพราะว่าผมว่าอัตรายิงมันทำให้แบบว่าตัวเนี้ยมันมีเป็นปืนที่มีในโหมด44ใช่ไหมแล้วเป็นปืนที่ยิงแรงมากคือแบบว่าถ้าเกิดได้แบบว่าอัตรายิงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า คือยังไงมันได้แบบ ได้ damage คุณผู้ชมมันทำ damage ได้คุณผู้ชมมันแบบว่าค่อนข้างที่จะเอาศัตรูลงได้คุณผู้ชมแต่ว่า ในกรณีที่เป็น ตัว damage 1กับแม่นยำนี่ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมเพราะว่า damage มันน้อยนะ ก็ยิงเร็วอยู่คุณผู้ชมครับนัดละ50โดยรวมก็เร็วอยู่คุณผู้ชมครับแต่ว่า คือถ้ายิงตัวนัดละ50คุณผู้ชมแบบไม่มีเกาะนะคือ damage 1แล้วก็ระยะไอ้แม่นยำ2ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองแบบมีเกาะมั่งคุณผู้ชมสำหรับปกติถ้าเกิดเป็น44เวลาเจอก็จะมีเกาะ2กับเกาะ3ชมลองเกาะ2มั่ง นัดละ25คุณผู้ชมครับ สำหรับเกาะ2ยิงแขนนัดละ37เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอคนมีเกาะให้แนะนำให้ ยิงแขนไหมคุณผู้ชม อย่าไปยิงตัวคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันโดนเกาะ โอเคเล่นมากไปหน่อยผู้ชมต่อไปเป็นกอ3ผู้ชม อ๋อเมื่อกี้โดนแขนผู้ชมกอ3จะอยู่ที่นัดละ16นะผู้ชม ก็ถือว่า damage ได้อยู่แล้วก็ความเร็วก็ ถือว่าได้ผู้ชมครับมีความเร็วที่คงที่อยู่ผู้ชมคือมันเร็วมากผู้ชมแล้วก็การบวกแม่นยำหลายคนอาจสงสัยว่าพี่ครับบวกแม่นยำมันดียังไงครับก็คือ มันจะทำให้แบบว่าปืนอะลดแรงถีบของปืนผู้ชมที่ว่าปืนเป้าส่ายผู้ชมครับก็สังเกตง่ายๆดูนะ เดี๋ยวพี่ได้ยิงกับรัวๆดูนะผู้ชม มันจะประมาณ นัดที่7นัดที่8นัดที่7กับนัดที่8กระสุนจะส่ายเลยผู้ชมคือจะไม่ตรงละถ้าเป็นตัวที่ไม่มี skin เนี่ย มันจะส่ายตั้งแต่ก่อนหน้านั้นผู้ชมครับเดี๋ยวผมได้เปลี่ยนฮะ แป๊บนึง อันนี้จะส่ายตอนประมาณนัดที่7นัดที่8ผู้ชมที่ว่ากระสุนจะไม่ตรงเป้าถ้าเกิดเรายิงค้างผู้ชมครับ ถ้าเกิดเป็นแบบไม่มี skin คือง่ายๆว่าถ้าเกิดไม่มีความแม่นยำช่วยเนี่ย เป็นปืนที่ไม่มี stack ความแม่นยำผู้ชมมันจะ ส่ายก่อนหน้านั้น ไปพิสูจน์กันผู้ชมครับนี่ ก็คือหลักๆว่าความแม่นยำเนี่ยจะช่วยทำให้ปืนนิ่งขึ้นคุณผู้ชมก็คือว่าอัตราการเข้าเป้าในการยิงคุณผู้ชมมันจะทำให้แบบว่า ความนิ่งของปืนเหมือนเราใส่ลอล่าคุณผู้ชมครับเวลาเราใส่ลอล่าอยู่ ยิง AK อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ปืน AK นิ่งขึ้นนิดนึงจากปกติที่ว่ามันยิงแบบว่าไม่กี่นัดเป้ามันก็จะถีบแล้วมันก็จะแบบว่าคุมปืนให้นิ่งขึ้นหน่อยนะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ ลองดูนะ ประมาณ6นัดนะผู้ชมครับประมาณ6นัดประมาณ5นัดเนี่ยเข้าตัวแน่ๆนัดที่6นัดที่7จะเริ่มแกว่งแล้วผู้ชมครับถ้าเทียบกับตัวที่มี skin อัตรายิง2ก็คือเอ้ยแม่นยำ2ก็คือแม่นยำ2จะคุ้มได้ประมาณนัดที่7ก็คือง่ายว่าจะอยู่ประมาณนัดที่7แล้วนัดที่8จะเริ่มส่ายใช่ไหมแต่ตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีอัตราไม่มีความแม่นยำเนี่ย มันจะคุ้มได้ประมาณนัดที่5นัดที่6จะเริ่มส่ายผู้ชมและอย่างหนึ่งคือ damage ขึ้นจริงๆอันนี้คือ แบบธรรมดาแบบปืนไม่มี skin ผู้ชมนัดละ48แต่แบบที่มีแบบว่า skin เมื่อกี้จะบวกนัดละ50เลยผู้ชมครับเกือบ เห็นป่ะมันเห็นความต่างแบบชัดเจนเลยผู้ชมว่ามี skin กับไม่มี skin มันต่างกันยังไงผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็ ลองสุ่มดูครับแต่ว่า ผมสุ่มไป50ใบไม่ออกคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดใครมีตั๋วที่ดองมานานดองมาเยอะก็อาจจะ ไม่แคร์แล้วคุณผู้ชมอาจจะสุ่มได้คุณผู้ชมก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับผม สุ่มไม่ออกพอแล้วโดนไป50ใบคุณผู้ชมแต่ปืนนี้ก็ดีคุณผู้ชมถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะครับในมุมมองผมนะผมว่าก็ดีอยู่ ถือคาตานะมาดีกว่าเลิกถือเคียวแล้วคุณผู้ชม นี่โอเคก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็ ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆผมก็จะมาทำให้ดูหนึ่งคุณผู้ชมช่วงนี้ยุ่งๆงานก็อาจจะทำคลิปช้านิดนึงแล้วก็ ฝาก กดติดตามไว้ด้วยคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันเสาร์มีแจกบัตรเกน่านะคุณผู้ชมช่องพี่แจกบัตรเกน่าทุกวันเสาร์นะครับอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย